แจกทริคบำรุงผิวก่อนแต่งหน้า
มอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิว
และยังช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้น นี่เลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะแพลจะลงเป็นเซรั่มทองคำเอบีนาเพื่อบำรุงผิวนะคะตัวนี้เป็นสูตรสำหรับคนใบหน้าเป็นฝ้าหรือว่าจุดด่างดำรอยสิวแล้วก็ผิวแห้งโดยเฉพาะ
ซี ตัว
เนื้อเซรั่มก็คือสีทองคำหรูหราพรีเมียมมากๆ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยและผิวคล้ำเสียทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ดูขาวกระจ่างใสอีกด้วย
ใช้
ไปเรื่อยๆรู้สึกรูขุมขนและดูกระชับหน้าดูฉ่ำดูเงาขึ้นด้วยสำหรับใครนะคะที่อยากปกปิดปัญหารอยจุดด่างดำต่างๆไม่ว่าจะเป็นรอยสิวรอยกระหรือว่าฝ้าเนี่ยให้ดูเนียนกริบก็คือต้องรองพื้นแบรนด์เอบิน่าเลยเขามีให้เลือกทั้งหมดสองเบอร์นะคะทุกคนเกลี่ยง่ายแล้วก็ปกปิดดีมากบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยบางเบาไม่หนักหน้าเลยค่ะงานผิวเนี่ยดูเนียนเป็นธรรมชาติกันน้ำกันเหงื่อดีมากๆเลยนั้นนะคะก็เซ็ตทุกอย่างด้วยแป้งเอบิน่าก็คือ
และ แต่ งาน จาก และนี่
finish look นะคะบอกเลยว่าหน้าดูเนียนมากๆหลังจากที่เรานะคะไปใช้หน้าเจอมลภาวะมาทั้งวันเนี่ยเราจะใช้สบู่ทองคำเอบิน่าช่วยทำความสะอาดหน้าได้ดีมากผสมทองคำแท้
และ แพ ช่วย มีส่วน
ยี่สิบสี่ เค
เนื้อ
สบู่ก็คือสีทองคำดูออร่าดูแพงสุดๆสำคัญคือฟองเขาเนี่ยนุ่มมากล้างแล้วหน้าก็คือนุ่มสบู่เนื้อแน่นไม่ละลายง่ายล้างหน้าไม่แห้งตึงเลยรู้สึกว่าหน้าดูชุ่มชื้นมากที่สำคัญก็คือสามารถล้างเครื่องสำอางได้หมดจดก่อนนอนนะคะก็จะบำรุงต่อด้วยซีรั่มทองคำตัวเดิมเลยตื่นมานะจะช่วยให้หน้านุ่มอิ่มฟูขึ้นด้วยเป็นว่าแนะนำเลยค่ะเซตนี้
ที่สำคัญ ส หลัง และ ก่อน ตื่น ออก